คำถามต่อไปก็คือเป็นกันเยอะค่ะเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะ
กรดไหลย้อนก็เรื่องเล็กหมดแหละไม่ใช่ว่าเรื่องใหญ่เลยกรดไหลย้อนมันเป็นมาจากหลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่พบอยู่นะก็มาจากที่ว่าลำไส้เป็นแผลหรือว่ามีปัญหาระคายเคืองในกระเพาะในลำไส้นี่แหละวิธีการรักษาง่ายๆใบสาบเสือ3ใบขมิ้นประมาณเท่านิ้วก้อยหรือเล็กเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วก้อย
ขมิ้นสดค่ะขมิ้นแกง
ขมิ้นสดขมิ้นที่เอาไปแกงอ่ะแล้วใบสาบเสือห่อนะแล้วคุณก็เคี้ยวตอนเช้าก่อนอาหาร
เคี้ยวตอนไหนคะ ตอนท้องว่างตอนเช้า
นี่ใบสาบเสืออย่างที่เห็นใบนี่แหละ
ใช่แล้วนะคะ
นี่แหละดอกสาบเสือนี่อย่างนี้นี่
โอ้ของจริงก็มาแล้วขอบคุณค่ะ
อย่างนี้นี่ เนี่ยใบอย่างเนี้ยนะ เอาสัก3ใบหนึ่งเอาใบแก่ๆหน่อยอย่าให้แก่มากนะ
แล้วก็มาห่อขมิ้นใช่ไหมแล้วก็เคี้ยวกินเนาะ
3ใบนะครับใบสาบเสือเนี่ย
เคี้ยวรสดีด้วยนะเนี่ย
1 2 3ใบเดียวหรือ2ใบก็ได้แต่ผมว่าเอา3ใบละดีนะมันชัดเจน
เอาเลขขี้มันจะมีพลัง
แล้วเอาคุณเอามาห่อเนี่ยทำเนี้ยนะ แล้วคุณก็เอา
เคี้ยวเลย
เคี้ยวเหมือนเคี้ยวพลูเคี้ยวหมากนั่นแหละ
เนี่ยลุงเคี้ยวอยู่รสดี
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยนะ นั้นหาย หรืออีกอย่างหนึ่งคุณใช้ขมิ้นผงนะคุณผสมกับนมแพะ ขมิ้นผงสักช้อนชานมแพะสักช้อนโต๊ะอะไรพวกนี้ ผสมกัน
ชงกับน้ำร้อน
กับน้ำร้อน แล้วคุณดื่มอันนี้ก็หายไป
รักษาแผลภายในแผลลำไส้กระเพาะผ่าตัดอะไรมาอย่างนี้นะคะ
แผลภายในเลยหายไป นะ หรือกินมะนาวกับเกลือทุกวันทุกอย่างก็ดีเอง
มัน หลายคนกลัวว่าจะไปกัดกระเพาะกัดไส้ปะ
มะนาวกับเกลือไม่ได้ไปกัดเลยคุณกัดมันก่อนแล้วไม่ต้องห่วงผ่านปากคุณมันก็แพ้แล้วไปนั่นแหละกระเพาะลำไส้เนี่ยขมิ้นอย่างเนี้ยเอาไม่ต้องมากขมิ้นขาว
อันนี้เป็นสูตรการบำบัดแบบโบราณที่ใช้ธรรมชาตินะคะที่ลุงไม้ล่มบอกลุงอยากจะฝากข้อสังเกตอีกนิดนึงค่ะสำหรับโรคกรดไหลย้อนเราเพราะว่าเป็นกันเยอะค่ะโดยเฉพาะคนเมืองเนี่ยอาจจะเพราะว่าน้ำกรองค่ะที่กรองแล้วคุณก็เอาไปต้มแล้วมาดื่มอีกครั้งกลายเป็นน้ำที่กระด้างค่ะแล้วเซลล์ดูดซึมได้ยากอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งค่ะของกรดไหลย้อนได้ด้วยเหมือนกัน
นี่ขมิ้นเหลือง เราไม่ใช้น้ำกรองเราเอาใส่น้ำใส่โอ่งแล้วเอามาดื่ม
ใช่พอเราอยู่บ้านนอกเราทำง่าย
เราเดี๋ยวนี้เอาน้ำจากก๊อกเลยเพราะว่าน้ำที่นี้เราสะอาดมาก
สะอาดอันนี้เป็นน้ำซับน้ำแร่นะคะแต่ว่าถ้าว่าคนเมืองนะคะก็กรองน้ำอยู่เนี่ยจำเป็นทำยังไงคะวิธีแก้ลุงก็คิดว่าเกลือดำนี่มันก็ครอบจักรวาลค่ะคุณใส่หยิบลงไปในน้ำที่คุณดื่มสักนิดนึงค่ะเพื่อปรับให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมได้ง่ายอันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้ค่ะให้ป้องกันกรดไหลย้อนที่มีสาเหตุมาจากน้ำดื่มที่เป็นน้ำกระด้างค่ะ
น้ำมัน มันเป็นกรด
มันกรองมาจนมันจืดแล้วนะแล้วมาต้มอีกอ่ะ
มันเป็นกรดเราทำให้น้ำเป็นด่างหน่อยหนึ่งก็เอาเกลือดำใส่
ใช่ค่ะ